เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla ปี 2006 นะครับ ราคาเปิดมาที่ 44,500 บาทเท่านั้นเอง รถสวยสภาพดีราคามอไซค์ครับ ตัวรถก็ใหญ่กว้างเบาะใหญ่นั่งสบาย แอร์หนาวภาษี 66 ครับ เครื่องดีน้ำนิ่งครับ น้ำไม่ดัน ขับดีช่วงล่างก็ยังดีครับ เลี้ยวไม่ดัง ภายในสวยๆครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ตัวสีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางชิ้นนะครับ มีตำหนิ3ชิ้นต้องเก็บทำสีกันหน่อยนะครับ นอกนั้นก็สวยสมบูรณ์ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆได้เลยครับ รถปี 2006 ราคาเปิดมาที่ 44,500 บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ ซื้อรถทั้งทีครับไปดูทดลองขับกันก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ครับมีตำหนิตัวสี3ชิ้นนะครับ ที่เห็นก็มีที่ประตูนะครับ1ชิ้นแล้ว ภายในก็ยังโอเคครับ เบาะผ้าเดิมๆ เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า เบาะด้านหลังหุ้มหนังไว้นะครับ หุ้มหนังดำแดง ห้องโดยสารก็โอเคครับ สมบูรณ์คุ้มครบครับ คุ้มค่าคุ้มราคา 44,500 บาท สนใจไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ของเครื่องตามนี้นะครับ เครื่องเดิม ท่อไอดีสแตนเลสครับ ทนทาน ซุ้มโช้คนะครับ ซ้ายขวาตามนี้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ภายในด้านหลังบอดี้ด้านหลังครับถ่ายให้ดูว่าไม่มีรอยชนครับข้างหลัง รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบครับ ด้านหลังเช่นกันซ้ายขวา สนใจติดต่อเจ้าของได้ตรงได้เลยนะครับ 44,500 บาท โตโยต้าปี 2006 สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ